สวัสดีครับ วันนี้มีรถมานำเสนอครับผมหนึ่งคัน เป็น TOYOTA SPORT RIDER ปี สองพันสาม นะครับ เป็นรถสีสีเทาครับ สีสวยเงารอบคันเลยนะครับ เป็น TOYOTA SPORT RIDER ปี สองพันสาม เครื่อง คอมมอนเรล สองพันห้าร้อย cc เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะวันนี้ล้อเปลี่ยนมาใหม่เป็นล้อ Fortuner ขอบ สิบเจ็ด นะครับ สวยเดิมไม่ล้นนะครับ ครับ ยางเป็นยาง เอ ที ดอกหนาดอกเต็มเลยครับผม ครับ เดี๋ยวดูรอบคันนึงครับ มีบันไดข้างราวหลังคาเดิมโรงงานครับผม ครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะล้อยางอะไรอยู่ครบรถสวยเดิมน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอด มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ครับดูรอบคันกันก่อนฮะ สีสวยเงา ครับ ดูภายในครับ ภายในจะเป็นตัวนี้เป็นเบาะหุ้มหนังนะครับ เบาะหุ้มหนังทั้งสามแถวเลย ครับ ตัวหน้าปัดจะเป็นหน้าปัดสีขาวแล้วนะแล้วก็มีไฟบอกเกียร์ออโต้ด้วยครับรุ่นนี้ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่สองแสนหกนะครับ สายพานไทมิ่งเพิ่งเปลี่ยนนะครับ สายพานไทมิ่งเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใช้ของพูม่าแบตลิเธียมเลยนะ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อ แอร์เย็นนะครับ ฟังเสียงเครื่องกัน สตาร์ท ไม่มีไฟโชว์ครับผม เข็มหน้าปัดขึ้นปกติครับผม ครับ มีแอร์แบ็กด้วยนะ กระจกไฟฟ้าสี่บานครับผม โอเคเบาะหุ้มหนังสามแถวครบ ครับแล้วก็แถวที่สามพับปรับได้ เนี่ยครับก็มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ แอร์เย็นลมแรงนะครับ ตอนหลังก็โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมโอเคดูห้องเครื่องครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล คอมมอนเรลนะครับ สองพันห้าร้อย cc ครับผม เพจเดิมโรงงานอยู่ครบสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ น็อตไม่เคยถอดครับคานเดิมเลขคานเดิมอยู่ครบ ครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับ พูม่า ครับผม แบตใหม่ครับ น็อตเดิมโรงงานน็อตไม่เคยแกะ ครับ เพจเดิมโรงงานอยู่ครบเครื่องเดินนิ่งนะครับ เสียงเครื่องเพราะเสียงไม่เคก คานเดิม น็อตฝากระโปรงเดิม ภาษีหกแปดครับผม ก็ ครับ ไม่พ่นไม่ไอครับผม เสียงเครื่องก็ปกติ ครับฝากระโปรงเดิม ครับโดยรวมสีสวยเดิมรอบคันนะครับผม <coughs> ครับ Toyota Sport Rider เครื่อง สองพันห้าร้อย cc คอมมอนเรล เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อครับผมสีเทา ครับรถสองมือในเล่มนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ดูรถได้ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หก ห้า สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า นะครับผม ขอบคุณมากครับ